ป้าคะ ขออมเอ้ยขอนั่งด้วยคนได้ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ย
ทำอะไรกันครับ
อุ้ย ถ้าหนูเลี้ยงแมวค่ะ แต่ว่าเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ้าเอ้ากรุบกรุบ
โอ้โห
คุณคุณนะคะเนี่ย
เอลดีอะไร
พี่ระวังทนายมา หลอกลวงนะครับ
ดึบดึบ
ฮัลโหล
อุ้ย
ฮัลโหล
เราเจอกันอีกแล้วนะคะพี่แจ็คกี้วันนั้นน่าจะจับแก้มหนูอะค่ะ จะจับแก้มล่างหนูอะหนูจำได้นะคะ
ไม่ได้จับเขาแค่อยากจะหยิกเฉยๆครับหมั่นเที่ยวครับ
ไปแก้มล่างซ้ายล่างขวาครับเนี่ย
รู้ไหมคะว่าแสงแดดแรนแมวมันแยงตา แต่ถ้าพี่มองมามันแยงใจนะคะ
เย้
บอกไว้ก่อนเลยนะคะ
ครับ
พี่คะทุกคนบอกให้มีหนูถอดรองเท้าด้วยค่ะ
ทำไมอะครับ
มีหนูไม่ยอมถอดรองเท้าเลยอ่ะ
ทำไมอะครับทำไมถึงไม่ถอด
หน้าเขาบักอะค่ะเขาไม่ยอมถอด
โอ้โห
โอ้โหจะบอกเขาแก่เหรอครับ
ขออนุญาตนะคะพี่แจ็คกี้ขออนุญาตต่อยลูกสาวแป๊บนึง
โอ้โห
เออเออเอออ้าว
อุ๊ยผิดค่ะคุณ
ลูกลูกลูกสาว
ผิดค่ะคุณทนาย คุณทนาย
โอ้โห
คุณทนาย
โอ้โห
ขอโทษค่ะ
อันนี้รุ่นลูกเหรอครับเนี่ย
อันนี้รุ่นลูกค่ะ
ใช่
เออโทษนะคะ
มี หนูไม่ยอมถอด
โทษนะคะพี่พี่แจ็คกี้ค่ะ
ครับผม
ว่ายน้ำต้องไปที่สระแต่ถ้าอยากว่ายแม่เธอลาต้องไปที่ไหนคะ
โอ้โห
โอ้โห
เขินน่ะเขิน
มาเลยครับ
นานๆจะมีตัวพ่อมาให้เล่น
ไม่ใช่ตัวพ่อครับผม ตัวลูกครับตัวลูก
แต่หนู แต่หนูก็เห็นคนไหว้มีเยอะนะ
ฮะ หมายถึงว่าว่ายแบบ
อืมเอาไม่หยุดเลยเดี๋ยววันนี้เอาไม่หยุดเลย เอาไม่หยุด
รวยไหมครับเลี้ยงแมวรวยไหม
ก็พอได้ค่ะ พอกรุบกริบกะปิน้ำปลาค่ะ หนูมีแมวอยู่ห้าตัวนะคะ ชื่อน้องสมมีซีหมงแล้วก็สมิง
ทำไมเอาแล้วทำไมผมเห็นหกตัวครับตัวนี้
แมง อุ้ย
ไม่เหมือน
น่าจะเกินค่ะ
ไม่เหมือนครั้งแรกครับ
ทำไมครับ
พี่เห็น เหมือนค่ะ แมวฉันชื่อเหมือนเดิม สมมีซีหมงสมิงหมงมงแล้วก็แหม่งแมงค่ะ
ป๊าป๊า
หนูมัน
ไอไอชื่อหลังเนี่ยไม่ใช่นะ
พี่แจ็คกี้ค่ะจำชื่อหนูไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอ่อมีมีคนฝากความคิดถึงมาครับ
เอ้ยขอบคุณครับใครอะ
จำชื่อหนูไม่ได้ใช่ไหมคะ
จากกัวจากคิดดิงครับพี่
เอ้ยไหนมันอยู่ไหนอะ
คุณทนายสาวคะ
โอ้ไปแล้วครับ ไปไหนไม่รู้
อ๋อโอเค
คุณทนายคะ
ว่าไงครับคุณผู้หญิง
จำชื่อหนูไม่ได้ใช่ไหมคะ
อยากไหว้แม่กรุณาไปต่อแถวค่ะ
ไม่ค่ะอ๋อใช่ค่ะนางเงือกก็ใช่ค่ะ ที่หนูไปโดนลุมตีมาค่ะ
คุณป้าเรียกหนูป่ะจ๊ะ
หนูชื่อแป๊บนึงค่ะหนูแนะนำตัวเขาก่อนค่ะ
โอ้โหหนูตัวใหญ่จังครับ
หนูชื่อไฟเลี้ยววีนัสบอร์เนงกาเฟอร์นันเดสหว่องชิคาโกสาวบางโพนันโกจริงๆตึ๊ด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 
ชื่อแบบอย่างเงี้ยครับ
ชื่อชื่อชื่อหนูเนี่ยแหละค่ะ
ของผมก็
ชื่อไฟเลี้ยว
คล้ายๆกันครับ แต่ว่าเป็นแบบ
ชื่อหนูยาวนะคะ พี่ยาวเท่าหนูหรือเปล่า
โอ้โห ยาวไม่ยาวไม่รู้ครับ แต่ว่าน่าจะได้อยู่อะผมว่าได้อยู่ครับได้อยู่
ร้องครับร้องอ่ะร้องอ่ะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
โอ้
ร้องทำไมคะ พี่จะหยิกหนูเหรอ
มีหนูก็ยาวนะคะ
พี่จะหยิกหัวนมหนูเหรอ
วะ
ให้ร้องเลย
ฮะ
ก็ยาวนะ
อะไรนะครับ หูไม่ค่อยได้ยินเลย
มันมันมีอย่างเดียวที่ทำให้หนูร้องได้ค่ะ เคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ้า
มันน่ารักนะครับ คนเลี้ยงแมวเนี่ย
อันนี้พี่พี่มีข้าวไหมคะพี่แจ๊ค
ไม่มีเลยครับมีให้ไหม
อุ้ยมาคบกับหนูสิคะพอคบกับไฟเลี้ยวไม่มีอดถ้าข้าวหมดก็แค่กินเราเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเขินจังเลยอ่ะ
ข้าวบูด
ทำไมแม่เราหยอดเก่งจังอะ ทำไมแม่เราหยอดเก่ง
ป๊าป๊า มีบอกว่าถ้าเห็นมีคุยกับผู้ชายให้เรียกป๊าป๊าทุกคนเลยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วมีเรา friendly ซะด้วยดิ
โอ้ยจริงค่ะ
มีเราเป็นคน friendly ด้วยดิ อย่างนี้เราไม่เรียกเดินไปเรียกทุกวันทั้งวันเลยเนี่ยเรา
หนูเพิ่งได้เรียกวันนี้เพิ่งได้เรียกค่ะ
อ้าวแล้วตรงนี้อะครับ
เพราะว่าหนูเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อ
แถวเนี้ยยุงเยอะนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
แต่ว่ายุงกัดอะให้ตบแต่ถ้าอยากคบอะให้เรียกหนูนะคะ
โอ้โห
แต่ผมซื้อยากันยุงมาแล้วอะดิ
อ้าว
อ้าว พี่คะใบก้อนค่ะฉีดเลยค่ะ
อันนี้มาด้วยกันจริงป่ะครับเนี่ยนี่คุณมาด้วยกัน
นี่เป็นอะไรก่อน
โอ้เอาเอาเอา
ทนายดูเดี๋ยวเดินวนไปเรื่อยเลยนะคะ
รับประกันผู้สูงอายุไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณโอ๊บ
ฮะ
อยากคุยกับน้อง
นี่ไงคุณโอ๊บ
เฮ้ย
ไม่ใช่โอ๊บครับ
เวลาเวลา
อ๋อ
เอ็มม่าอยากคุยกับ
ไปร้านดีกว่าไปร้านดีกว่าไปร้านดีกว่า ไปหาตีร้านดีกว่าเว้ยหาเล่นร้านริมเลเว้ยอยากโดนร้านริมเลว่ะ อยากโดนปล้นเอดีเว้ย
มาเต็มมาตีเต็มมาเพื่อนตีเต็มบบอ่ะเพื่อน
อยากโดนร้านริมเลเว้ยทำไงดีวะเอ้ยตามคนดีวะตามคนดีวะตามคนดีวะดิเรามีสาม
อ๋อโหลมาร้านริมเลดิร้านริมเลไอ้ตุนไอ้ตุน
เอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มา
ตุนจะเซ็ตจะเซ็ตไม้พี่หน่อยแปดคนพี่มีสอง
สวยสวยสวย
ริมเลริมเลขอแบบเต็มบบเซ็ตเต็มบบอ่ะ
ไอ้วิลลี่ยังไงเนี่ยวิลลี่ยังไงเนี่ยวิลลี่เนี่ยยังไงเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้คุยกับมันเลยไม่ได้ไม่นานๆทีเข้ามาด้วยซ้ำเข้ามาไม่ได้คุยกับใครเลย
น่าเบื่อ
อืมไม่ไม่รู้มันรู้แม่งเกลียดคุยไปไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
เห็นแต่เหี้ยเห็นแต่พวกไอ้เห็นไอ้ไข่เป็นตำรวจอยู่นะ
ไอ้ไข่เออไข่ไปตำรวจตอนนั้นแป๊บเดียว ริมเลริมเลริมเลขาดแปดขาดแปด เอาเซตไม้อะเซตไม้อะขอบุบบับอะบุบบับอะ ความชนตีใหญ่อะเซตความชนตีใหญ่ ใช่ใช่ แต่ว่าแต่เช้ามาหอมเนี่ยเช้ามานี่ส่ง
หวานเลยวะหวานเลยวะ
หวานเจี๊ยบอะเพื่อน
คือไม่ต้องฟาร์มไหมอะ
มาหนึ่งอะอิ่มอะเซ็ตแบบว่าเซ็ตอิ่มแบบคุ้มอะ
อ๋อถึงร้อนดีกว่าเนี่ยมันถึงร้อนเนี่ย
รออะไร เขากำลังงัดอยู่คือแบบว่ารอไม่แบบรอรอเขางัดก่อนแล้วค่อยเข้า
ไม่ได้เวลาเพชรนะ
ได้ได้ได้ รอเป็นเลยไอ้ดอก นับมาเลยนับมาเลยแปดใช่
supply ดึก supply ก็ไม่มีคนไปเล่นเพราะว่าแม่งของมันสู้ไม่ไหวโดนปืนโดนอะไรยิงกดแม่ง
โห
ไม่ค่อยไปเล่น
ปืน
ของแม่งแน่นอะ
ปืนอยู่แน่นไปอ่ะแน่นมาก
สามก็บอกแล้วมั้งฮะไอบอลหนึ่ง
โหล่าสุดโดนอะไรวะไอ้วันนั้นมาเล่นที่ไปเล่นไอ้ดอกอะเมื่อวานอะ โดนไอ้ฉลามฉลามนั่นน่ะเวลสองเหี้ยตายห่าเหอะโดนอ่ะ ขนาดเวลสองอ่ะเนี่ย แต่เห็นใครบอกเขา nerf ลงปะเขา nerf ลง
เดิบอย่างเดิบอย่างเดิบอย่าง
น่าน่าจะ nerf แหละน่าจะ nerf แหละเออตอนแรกเขาน่าจะลืมปรับมั้งแม่งแรงเกินอ่ะ เห็น kill feed จบปะล่ะ อยู่ค่าไปเป็นสิบ
สิบเอ็ดอะไอ้เหี้ยแม่งตายแบบง่ายจัดอะแทงสองทีตายมั้งเมื่อวานไหนอะ
แทงแบบแล้วแบบเลือดหายเป็นน้ำอ่ะเกาะเกาะปั๊ม
เออเมื่อวานอะเมื่อวานแทงสองทีไปเพราะว่าเกาะหายเลย
รั่วจัดอ่ะ แรงแรงมาก น่าตีนะจริงๆน่าน่าขึ้นนะนะไอ้พวกฉลามเนี่ยน่าดันให้น้องๆมันนะ เพราะมันน่าจะดีมันน่าจะดีกว่าพวกนี้ ดีกว่าพวกไอ้อะไรวะไอ้สปีเบตอ่ะ
มาแล้ว ล่าง
ก็ของมันได้เยอะด้วยปะของจากงานร้านทั้งนั้นเลยนี่ใช่ไหม มีแค่ไอ้อะไรวะที่มันเป็นยาที่แบบว่า หายากอัน หน้าร้านแล้วน้องชาย
รถถาวรปะ รถใครมาน้อง
รถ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 ผมได้ละที่เพื่อนให้มาเจ็ดวัน
อ๋อ
ฟ้าสุดนะเจ็ดวัน
แม่ง nerf ไปคันเนี้ยไอ้เหี้ยคนเตะแม่ง nerf
เออมันขับ
กากบิดแบบหลับยับเลย
โหบินอะบินอะ
ลอยอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวพี่มาบนรถแล้ว